สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนยางทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับพี่น้องครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมา หัดกรีดยางนะครับทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดกรีดนะครับพี่น้องครับ ส่วนท่านใดที่กรีดเก่งชำนาญแล้วก็มารับชมเบิ่งซอยกันนะครับพี่น้องครับ ว่าผิดถูกจังใดก็มาคอมเมนต์ซอยกันนะครับผม คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับขอเตือนย้ำว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดกรีดนะครับพี่น้องนะเพราะมันใหม่อีหลีนะครับพี่น้อง <laughs> มาครับ ก่อนที่เฮาสิกรีดนะครับทุกคนเฮาก็ต้องรู้จักมีดกรีดยางนะครับพี่น้องมีดกรีดยาง มีดกรีดยางก็จะมีมีดแมคโครนะทุกคนมีดแมคโครเขาเขานิยมใช้สำหรับยางยางสอย อยากแก้จักหน่อยเพราะว่าน้ำหนักมันมันดีนะครับศูนย์ถ่วงน้ำหนักมันดีนะครับพี่น้อง แต่ ถามว่ากรีดในยางอ่อนได้ไหมกรีดในยางอ่อนก็ได้คือกันนะครับพี่น้องหลายคนที่นิยมไปกรีดในยางอ่อนเพราะว่า เขาได้น้ำหนักที่ดีและทำให้มันกระตุกได้ได้ดีทุกคนน้ำหนักมันดีมันมันไม่เปลืองแรงแล้วนะบ่เปลืองแรงคมมันจะมีเข้านะครับผมมามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะใช้ในมีดแมคโครนะครับในการหัดกรีดทุกคนก่อนจะกรีดยางเราต้องรู้จักเปลือกเปลือกของต้นยางก่อนนะทุกคนมามาเบิ่ง มือไม้อย่างดีได้พี่น้องนะมือไม้อย่างดีเปลือกของต้นยางนะเปลือกข้างนอกนี่ครับเขาเรียกว่าเปลือกนอกนะทุกคนนะเปลือกเปลือกใหม่ข้างนอก ถัดมานะทุกคน ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นเม็ดเรียงตัวกันนะครับก็เรียกว่าเปลือกทรายนะทุกคนนะเปลือกทราย พอถัดเข้าเปลือกทรายนิดหน่อยมันจะอยู่บนนี้นะพี่น้องเห็นไหมที่เราเปิดกรีดทีแรกมันจะมีทรายบ้างปนขาวบ้างแสดงว่าเปลือกใกล้จะถึงเนื้อเนื้อเนื้อเยื่อ ใกล้จะถึงท่อน้ำยางไปแล้วนะทุกคนทีนี้มันจะเป็นท่อน้ำยางเห็นไหมถัดเข้าไปอีก จะเป็นขาวๆท่อน้ำยางเราจะกรีดในส่วนนี้นะทุกคนนะ กรีดในส่วนนี้นะครับ การกรีดนะทุกคนนะ หลายท่านก็อาจจะกรีดบ่คือกันลักษณะบ่คือกันการเอียงการแข้งนะครับเนื่องจากนะครับมีดที่เราแต่งมานะครับมันบ่คือกันนะพี่น้อง นี่นะครับมีดของผมผมก็จะสุ่มฝั่งที่แนบของลำต้น บางคนบางอาจารย์เขาก็จะแนะนำให้ฝนแบบ ตรง นะ แต่ผมผมผมไม่ฝนตรงนะครับคือประสบการณ์ของผมแล้วผมฝนตรงแล้วมันมันมันเข้าไปแกนไม้นะทุกคนนะมันไปฝานหน้าที่มันงอกใหม่ผมก็จะตรงมาแล้วก็สุ่มลงนะครับพี่น้องสุ่มลง สุ่มลงแบบนี้นะครับ มาครับนี่ครับลักษณะมันนอกันเป็นแบบนี้สั้นๆแบบนี้นะผมมา มามานี่วิธีการกรีดนะพี่น้องนะ ผมก็ จะบ่ได้บ่ได้แนบแบบนี้เลยทุกคน บางท่านก็อาจจะแนบนะแล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาแต่ผมไม่แนบผมจะแข็งนิดนึง แนบแข็งออกมานิดนึงแบบนี้นะครับแข็งนิดเดียวนะครับ จิกหัวนะทุกคนจิกหัวเพื่อยังครับ เพื่อที่จะหาท่อน้ำยาง ในจุดที่เราต้องการจะกรีดเข้าไปนะทุกคน กรีดผมจะกรีดเข้าไปฮอดตรงที่เป็นเนื้อเยื่อเจริญท่อน้ำยางขาวๆนะทุกคน การกรีดนะครับทุกคนเราจะไม่นิยมกรีดแบบกระชากนะเขาเรียกว่ากรีดกระชากก็คือทุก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 แบบนี้นะ ไม่นิยมเพราะว่าอย่างครับเพราะว่า มันจะทำให้มัน บาดได้ง่ายนะครับการบาดคือการเข้าไป กรีดเข้าฮอดแกนนะครับทุกคนมันมันฮอดแกนได้ง่ายนะครับ ก็จะนิยมการใช้ในการกระตุกนะทุกคนกระตุกกระตุกแบบไหนนะครับมาผมจะพามากรีดดู การกระตุกก็คือ แบบนี้นะครับทุกคนจิกหัวมันบ่ครับจิกให้เห็นน้ำยาง ปึ๊ดทีหนึ่งเห็นบ่น้ำยางเห็นแล้ว กระตุกก็คือ กระตุกซ้อนๆกันมานะครับซ้อนๆกันมาแบบนี้พี่น้อง นี่นะครับ แบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ไปจิกท้ายทุกคน ทำไมถึงแนะนำให้กระตุกนะครับพี่น้อง ทำไมถึงแนะนำให้กระตุกนะครับเพราะว่าการกระตุกจะลดการบาดทุกคนแล้วก็ทำให้เราควบคุมทิศทางได้ดีนะครับทำให้ยางมันออกดีน้ำนะครับการกระตุกกระตุกที่ได้ให้ดีนะครับพี่น้องนะครับผม ทำให้โอ้ลืมบอกวิธีการจับโอ้ใจสั่นนะพี่น้องการจับมีดนะทุกคนนะการจับมีด มันก็จะ มือขวานะทุกคนนะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับมือขวา กำคอนะครับ กำจุดใดนะครับจุดที่มันศูนย์ถ่วงกันนะทุกคนเห็นไหมเขาก็วัดเบิ่งว่ามันจะถ่วงอยู่ไส แบบนี้ก็สิดอยโพดแบบนี้ก็สิดอยโพดนะครับมันดอยกันนี่ นี่นะครับศูนย์ถ่วงคือจุดนี้เขาก็กำแบบนี้นะทุกคน มือซ้ายประคองนะครับประคองแบบนี้ประคองกลับแบบนี้นะ ถ้ายางหน้าสูงนะครับเขาก็สิกำถ่ายแบบนี้ดึงนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปยางหน้าสูง อันนี้คือการอันนี้คือยางหน้าต่ำกำมองนี่ถ้ากำถ่ายแบบนี้มาไปครับไปลองตัวนี้ อันนี้คือยางหน้าต่ำเนาะพี่น้องเนาะเข้ากสิกำแบบนี้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันสิกระตุกกระตุกกระตุกแบบนี้นะครับศูนย์ถ่วงกันนะครับ นะครับจิกหัวนะครับทุกคน แบบนี้นะ นี่ครับ มันก็สิกระตุกทีๆแบบนี้นะทุกคน เห็นไหม บาดนี้พี่น้อง มันมันสูงมานิดนึงเห็นไหมหน้าอย่างนี้มันสิหน้าสูงนะ นี่ทุกคนเห็นไหม ทีนี้เราก็จะแบบนี้กับสิกรีดยากพี่หน่อยเข้ากับสีแบบนี้ทุกคนแบบนี้นะแล้วแต่ถนัดประมาณ เห็นไหมครับ นี่ครับกำกำมันท่วงกับท่วงกันนะพี่น้อง นี่ครับเข้ากับสียับถ้าเกิดหน้าสูงเข้ากับสีถอยลงมานิดนึงนะครับทุกคนถอยลงนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมกับเดินตามนะทุกคน เดินตามลำต้น เพราะว่าถ้ายืนยืนอยู่จุดเก่ามันก็ทำให้บาดนะครับ เดินตาม นะทุกคนเห็นไหม น้ำยางเขาก็จะออกดีสม่ำเสมอ แนะนำให้กรีดสม่ำเสมอนะทุกคนนะแบบว่าบลุบเข้าลุบออกนะครับให้มันสม่ำเสมอตลอดแนวนะครับจะทำให้น้ำยางมันออกดีนะทุกคนนะ มาผมจะสาธิตอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้หน้าตามก็กำเหมือนเดิมนะกำคอนะทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับผม อันนี้เป็นมันมันทับหน้าแล้วนะทุกคนมันก็จะกรีดยากนิดนึงเพราะมันเปลือกบาง เปลือกบางนี่ยิ่งซอยทีๆให้ดีนะครับเพราะมันจะไม่ค่อยบาดนะทุกคน นี่นะครับ ยางทับหน้ามันจะเปลือกบางทุกคนบางมากถ้ากรีดไม่ระวังก็จะบาดบาดแบบนี้นะครับทุกคน มันบาดมันก็จะอะไรยากนะครับ มาครับอีกตัวนึงนะครับพี่น้องครับ ตัวนึงตัวนี้ก็ทับหน้าเหมือนกันเด้อพี่น้อง นี่นะครับ กระตุกจิกหัวนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็จะไหลดีนะทุกคน เอาอีกต้นปะครับ <laughs> อีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องไปตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเรียบร้อย มากรีดบนยางหน้าสูงมาเลยพี่น้องยางหน้าสูง อันนี้คือหน้าสูงนะครับหน้าสูงก็จะกรีดลักษณะนี้นะพี่น้องนะ การกำนะ นี่นะครับการกำมันมันสิบทวงได้พี่น้องเพราะมันอยู่สูงเขาก็ขยับมาถ่ายนะครับ ถ่ายอย่างนี้นะครับ ถ่ายอย่างนี้นะพี่น้องนะ เพราะมันสิมีแห้งดึงนะครับ นี่นะครับ ยางหน้าสูงกับอาศิกำบ่คือกันนะเพราะว่ามันแห้งทวงมันบ่คือกันนะครับ นี่นะครับ เนื้อเข้าประมาณนี้นะทุกคน อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมเสียสาธิต การใช้มีดมีดไอ้ มีดคองูเห่าในการกรีดนะทุกคนนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม คลิปนี้ก็ขอขออนุญาตไปกรีดยางต่อให้มันแล้วเสร็จก่อนนะทุกคนนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับทุกคนเรียกว่าไลฟ์สดนะครับทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ